เรามาพูดถึงประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซล่าเซลล์ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ โซล่าเซลล์สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านของคุณได้ โดยใช้โซล่าเซลล์ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ การใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซล่าเซลล์ช่วยลดการเกิดมลพิษและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ดังนั้น การใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซล่าเซลล์ก็เหมือนเป็นการสนับสนุนส่งเสริมการดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วย โซลาร์เซลล์สามารถใช้งานได้แม้พื้นที่นั้นการไฟฟ้าเข้าไม่ถึง นอกจากนี้ยังมีขนาดและรูปแบบที่หลากหลายให้เลือก ทำให้คุณสามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างคุ้มค่าตามความต้องการของคุณ ดังนั้นเมื่อคุณใช้พลังงานแสงอาทิตย์ คุณไม่เพียงได้ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ยังเป็นการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมเหมือนคุณได้มีส่วนช่วยโลกใบนี้ด้วย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน และส่งเสริมสิ่งแวดล้อมต่อโลกของเรา พลังงานแสงอาทิตย์ เราจะดูแลโลกของเราไปด้วยกัน